การประชุมครับการประชุมก็ต้องมีทั้ง ตรงทั้งสถานที่และเวลาถูกไหมครับแล้วก็ลงต้องมีการลงชื่อนะครับแล้วก็ไม่ใช่ลงคนเดียวคนหนึ่งก็ต้องลงด้วยนะครับเพื่อบอกพิกัดบอกสถานที่นะครับมาคราวนี้มาดูแนวข้อสอบในส่วนของประเภทเรือบ้างนะครับสักหน่อยหนึ่งเนาะนะครับใกล้แล้วเหลือประมาณ20กว่าสไลด์ก็จะจบในส่วนของเรือแล้วนะฮะ โอเคมาดูกันเลยนะครับ bulk carrier ครับ bulk carrier มีอะไรบ้างไม่รู้ครับผมไม่รู้ bulk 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 เหมือนเสียงเทน้ำเทน้ำก็คือเทกองครับจำได้ไหม bulk bulk เหมือนเสียงเทน้ำเทน้ำก็คือเทกองนะครับก็หาคำว่าเทกองไม่เจอครับหรือคุณจะจำได้ว่าเฮ้ย bulk ก็คือ bunker bulk เหมือนบังเกอร์บังเกอร์คือวางกองไว้ก็หาคำว่าเทกองครับจะมีข้อเดียวครับผมบอกว่ามันไม่ค่อยลวงตาเรานะผมบอกเลยข้อสอบของเรือข้อดีมันคือว่าไม่ค่อยลวงตาพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ตอบหาเทกองตัวเดียวครับคือข้อ2นะครับต่อไปครับข้อใดอธิบายของ liner ได้ถูกต้องนะครับผมไม่ดูเลยนะว่าข้อสอบออกอะไรนะครับตัวเลือกเลือกอะไรแต่จำได้ไหมครับว่า liner เนี่ยโอเค liner มันเฉลยไปแล้วเอาผมเฉลยกันครับ liner คือมีเส้นทางนะครับแน่นอนไหมมัน liner ก็เหมือนรถไฟนะครับรถไฟมีที่แน่นอนนะครับมีเวลาที่แน่นอนมีเส้นทางแน่นอนหรือเหมือนไลน์ที่ส่งตรงถึงคนแล้วก็บอกได้ว่าส่งกี่โมงส่งหาใครนะครับนะก็ตรงทั้งเวลาและตรงทั้งเส้นทางนะครับต่อมาข้อใดเป็นลักษณะของ conference ship conference ship นะครับจำได้ว่ามันเหมือนการประชุมนะครับโอเคเหลือ10 นาทีนะฮะมันเหมือนการประชุมเลยนะฮะ มันเหมือนการประชุมนะครับการประชุมเนี่ยก็จะต้องมีการลงนามเหมือนกับอ่ะอันนี้มาดูกันว่ามีลงนามสักกี่ข้อนะครับ อ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตารางแน่นอนโอเคโดยเจ้าของเรือกลุ่ม บุคคลนะครับ ซึ่งมีเรือในสังกัด ไม่ได้จำกัดนะครับว่ามีกี่ลำ เราไม่ได้สนเนาะเราไม่ได้ไปดูนะครับว่ามีกี่ลำ โอเคไหมฮะเราไม่ได้ไปดูตรงนั้นนะว่ามีกี่ลำนะครับ นะเรือที่มีเส้นทางเดินเรือประจำตารางที่แน่นอนนะครับได้ลงนามข้อตกลงกับเจ้าของเรืออื่นๆเห็นไหมเจ้าของเรืออื่นๆมีแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ในการวางพิกัดเรือและเงื่อนไขเรือนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดคือข้อที่2เลยนะครับเพราะอะไรครับ ทำไมข้อ2ถึงถูกครับ1ก็คือมันไม่ใช่ว่ากลุ่มคนเนาะไม่ใช่ว่ากลุ่มคนนะครับกลุ่มบุคคลนะครับมันไม่ได้บอกว่าเป็นกลุ่มไหนนะครับมันก็เป็นคือเจ้าของเรือนะครับทุกคนแล้วก็เจ้าของเรือคนอื่นก็มาลงนามด้วยแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้โอเคไหมครับ นั่นตอบไปเลยเนาะ conference นะครับการลงนามมาคนอื่นมาด้วยเพราะฉะนั้นตอบข้อที่2เลยเห็นไหมครับข้อที่3นี่ก็เหมือนจะถูกนะปึ๊บปึ๊บมันมีคำว่ากลุ่มคนนี่แหละมันไม่ถูกครับมันจะไม่พูดถึงกลุ่มคนนะครับมันก็เป็นเจ้าของเรือเฉยๆแหละไม่ต้องเอากลุ่มมาใช้มันข้อมีกลุ่มตัดทิ้งนะครับเห็นว่าข้อ1กับข้อ3เนี่ยตัดทิ้งได้เลยแต่ในข้อนี้เอ้ยทำไมมันไม่ถูกครับอาจารย์คราวนี้มาดูกันฮะ เขาว่าซึ่งเจ้าของเรือลงนามกับเจ้าของเรืออื่นในการรักษาระดับพิกัดนะครับอัตราค่าระวางเรือ เดี๋ยวนะ รักษาพิกัดอัตราค่าระวางเรือ นะฮะระวางเรือ และเงื่อนไขการขนส่งตัวเนี้ย มันผิดตรงนี้ อันนี้มาถูกหมดเลยนะครับผิดตรงที่ว่าไม่มีเส้นทางแน่นอนจริงๆต้องแน่นอนตรงนั้นนะครับ conference ก็ต้องเป็น liner แหละมารวมแก๊งกัน นะครับต่อมา conventional นะครับไม่ใช่ conference ละไม่ใช่การประชุม con พวกนี้ก็คือไม่มีตู้คอนเทนเนอร์นะครับก็จะเป็นเรือแบบดั้งเดิมนะครับเพื่อไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรดีนะนะครับแบบนี้นะฮะเป็นเรือที่เอาของไว้ดาดฟ้านะครับแต่ไม่มีตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพราะฉะนั้น ตอบข้อไหนดีครับ ข้อ1ครับเป็นเรือดั้งเดิมไม่มีการออกแบบสำหรับการใส่ตู้คอนเทนเนอร์ ต่อมาครับ ข้อใดอธิบายเรื่องของคอนเทนเนอร์ได้ต้องบอกครับคอนเทนเนอร์ก็ต้องมีตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์บางทีเราเรียกว่าตู้บรรทุกสินค้านี่เห็นไหมครับง่ายไหมครับนะแค่นี้ครับ เห็นไหมคอนเทนเนอร์ก็มีตู้คอนเทนเนอร์ครับส่วนคอนอื่นก็มีตู้คอนเทนเนอร์ conventional ยกเว้น conference conference ก็คือเป็นลักษณะของ เรือนะครับที่มาประชุมกันมีการลงนามนะครับของคนเจ้าของเรือแล้วก็คนอื่นๆนะครับเพื่อ พิกัดอัตราพิกัดของค่าระวางเรือแล้วก็เรื่องของเงื่อนไขต่างๆนะครับข้ออธิบายของ tramp นะครับโอเค tramp คือเรือแบบไหนนะครับ tramp ก็คือตัว T นะครับตัว T เราจำได้คือเรืออะไรครับเรือที่เป็นลักษณะของแท็กซี่ครับก็แท็กซี่ไม่มีเส้นทางที่แน่นอนแล้วก็ไม่มีเวลาที่นะครับแน่นอนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อ1นะครับ tramp เหมือนแท็กซี่รอเป็น charge charge นี่ก็ chartered เนี่ยก็ไม่มา ต่อมาครับ chartered เมื่อกี้เราบอกแล้วนะครับ chartered อะไรวะเป็นชาร์ตเป็นชาติเป็นชาติอ๋อ ชาติก็คือรอเป็นชาติอะไรรอเป็นชาติอ๋อแท็กซี่แท็กซี่รอเป็นชาร์จก็ไม่มาไหมครับ แท็กซี่นะครับ tram เหมือนแท็กซี่รอเป็นชาร์จก็ไม่มา <coughs> แท็กซี่ก็มีเวลาที่แน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีเส้นทางที่แน่นอนนะครับ และทั้งสองนะครับไม่ใช่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น chartered นะครับหรือว่า tram เรือแบบแท้งนะครับแท้งก็คือแท้งไว้ใส่อะไรครับใส่น้ำน้ำก็คือน้ำมันนั่นเองครับเห็นไหม ง่ายมากเลยนะครับ หมดแล้วนะครับเหลือสัก5 นาทีได้นะครับ มันจะเหลือสักกี่สไลด์นะผมจำไม่ได้ละ ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวนะผมขยับนิดนึง นะครับ อ่ะนะครับ หน้าผมแล้วเหลือ5นาทีสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตขึ้นไอ มันจะเหลืออยู่มาสัก ให้จบเลยดีไหมน่าจะจบขออนุญาตไปเร็วแล้วกันเนาะจะได้จบเรื่องนี้ไปเลยนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวไปขึ้นในส่วนของเรื่องอะไรดี อัคคีภัยไหมอัคคีภัยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวนะรถไหมหรืออัคคีภัยน่าจะเป็นรถนะครับ เนาะรถนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไปอีกนิดนึงแล้วก็ให้วนกลับมาที่เดิมนะครับส่วนตัว กฎหมายพรบต่างๆเดี๋ยวเอาไว้ที่หนึ่งนะครับ ไปกันเลยนะครับ อีก4นาทีสุดท้ายนะครับกับอีกประมาณ8สไลด์ <laughs> มันไม่ถึงหรอกนะครับอ่ะมูลค่าเอาประกันตัวเรือนะครับก็ทำได้2อย่างนะครับ commercial นะครับก็คือมูลค่าตัวเรือที่รวมเครื่องจักรนะครับ เนี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ โอเคไหม เฮ้ยเวลาเราคิดออกมันจะมีค่าใช้จ่ายตั้งค่าอาหารอะไรของลูกเรือด้วยนะครับเพราะจำเลยครับเขาถามมูลค่าอันกองประกันแบบคอมก็คือลักษณะของการวางรวมค่าคอมค่าคอมมิชชั่นก็คือเรื่องของค่าจ้างอะไรนะโอเคไหมเวลาจ่ายค่าคอมคือค่าจ้างให้เรานี่ถูกไหมเราแรกค่าคอมคือค่าจ้างเราไปหาลูกค้าไหมนะครับจำเลยครับจะบอกคอมมิชชั่นก็คือบวกคอมนะครับ บวกคอมเข้าไปก็คือมีค่าจ้างค่ะคำว่าค่าจ้างก็เจอแค่นี้เองนะครับแถว commercial ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งที่ เป็นการกำหนดมูลค่าเหมือนกันเป็น private ครับ private ก็แปลว่าส่วนตัวครับคำว่าส่วนตัวคือเอาแค่ตัวเรือตัวเครื่องจักรคือมูลค่าของเรือและเครื่องจักรในเรือเท่านั้นจะไม่มีคำว่าคอมไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าอาหารอะไรของลูกเรือเดินดูมารวมโดยเด็ดขาดนะครับเพราะ private เป็นส่วนตัวส่วนตัวคือเฉพาะตัวเรือคอมก็คือ commission commission คือค่าจ้างค่าจ้างจะรวมไว้ด้วยนะครับค่าจ้างรวมทั้งค่าอาหารค่าอะไรมันก็รวมหมดแหละในค่าจ้างนะครับ เพราะฉะนั้น private คือส่วนตัวส่วนตัวคือเฉพาะตัวเรือนะครับไม่รวมเพราะไม่มีคอมเพราะฉะนั้นก็ไม่มีค่าจ้างโอเคไหมครับ มาลองสรุปกันแบบนี้นะครับว่า ถ้าสมมติวันนี้เจอ commercial นะครับกับ private commercial ก็คือดูที่คำว่าคอมครับคอมก็คือดูเป็นคอมหรือค่าตัว commission นะครับก็คือเป็นค่าจ้างถูกไหม นะพอเป็นค่าจ้างปั๊บหาข้อที่มีค่าจ้างครับค่าจ้างมีอะไรบ้างมีทั้งเงินและอาหารครับเพิ่มเข้าไปในค่าจ้างโอเคไหมรายจ่ายนะครับ private ก็แปลว่าส่วนตัวนะครับส่วนตัวก็คือคิดเฉพาะตัวเรือและเครื่องจักรที่อยู่ภายในตัวเรือเท่านั้นครับ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคอมหาคอมมิชชั่นนะครับเป็นค่าจ้างค่าจ้างเป็นค่ารายจ่ายบวกค่าอาหารนะครับส่วน private คือส่วนตัวส่วนตัวก็คือไม่มีค่าจ้างนะครับก็คิดแค่ตัวเรือนะครับก็คิดมูลค่าตามตลาด IP PI Club PNI Club นะครับไปอย่างรวดเร็วนะฮะเดี๋ยว2นาทีนะครับก็คือ Protection and Indemnity Club นะครับมันจะถามแค่ PNI ครับไม่ค่อยถามยาวนะครับก็คือกลุ่มสมาชิกนะครับคนที่อยู่สมาชิกคนที่เป็นสมาชิกนี้ก็จะ มีคนเข้ามาดูแล support ถ้าบริษัทประกันไม่จ่ายเช่นสมมติว่าเกิดสงครามขึ้นนะครับหรือเกิดจลาจลขึ้นแล้วคุณไม่ได้ซื้อไว้แต่คุณอยู่ในสมาคมนี้นะครับหรืออยู่ในคลับนี้เนี่ยคุณก็จะรับความคุ้มครองครับเขาจะคุ้มครองเฉพาะภัยที่บริษัทประกันไม่คุ้มครองนะครับเป็นการเยียวยาช่วยคนในสมาชิก เห็นไหมครับนี่นะครับคือกลุ่มเรือนะครับที่คุ้มครองเฉพาะคนในกลุ่มเท่านั้น นะฮะ โอเค New for old นะครับหรือ prepayment มารู้ new คือใหม่ครับก็เวลาเราจ่ายค่าสินไหมก็คือเหมือนของใหม่ครับของใหม่ก็จะไม่มีการค่าเสื่อมเกิดขึ้นนะฮะเห็นไหม new หรือ replacement ก็คือว่าเป็นการกำหนดแบบใหม่เลยครับไม่มีค่าเสื่อมนะครับ new ใหม่นะครับ re ก็คือย้อนกลับนะครับย้อนกลับให้เหมือนของใหม่ของใหม่ก็จะต้องไม่มีค่าเสื่อมนะครับ excess มึงบอกแล้วนะครับก็คือค่าสินไหมที่ต้องจ่ายตอนแรกนะครับจ่ายภายใน7วันถ้าจะเรียกร้องค่าสินไหมซาวีก็จำไม่ได้ครับก็คือกู้ซากนะครับ กู้ซากก็คือตอบข้อ4ไปเลยว่าถูกข้อนะครับ Consolidation แล้วก็ sistership นะครับพูดถึงตัว consolidation กันแล้วกันนะครับก็คือข้อกำหนดนะครับต่อบุคคลภายนอกนะครับ collision ก็จะเป็นเน้นในของเหมือนค้ำจุนนะครับก็คือค้ำจุนใครค้ำจุนผู้เอาประกันที่มีผลต่อบุคคลภายนอกนะครับโอเคไหมบางทีเราจะไปชนแล้วสินค้าคุณก็เสียหายครับนี่คือต่อบุคคลภายนอก sister ให้จำครับ sister ก็คือ sister ว่าพี่สาวน้องสาวนะครับก็คือเรือพี่น้องกันนี่แหละผู้นี้คือเจ้าของคนเดียวกันนะครับแต่เวลาชนกันถ้าคุณซื้อ sister ship ไว้ก็เสมือนว่าคุณไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ คุณไม่รู้จักกันมาก่อน